หรือรู้ตัว การทำงานต้องมีการตื่นตัว อย่าทำงานเฉยๆเรื่อยๆไป เพราะว่าชีวิตของการทำงานนั้นพวกเราสั้นลง สั้นลง เพราะชีวิตมันไปเรื่อยๆ มันสั้นลงเวลาทำงานมันน้อย เวลาทำงานน้อยเพราะฉะนั้นต้องตื่นตัวในการทำงาน หากวัดเราไม่มีอะไรเลย เช่น จำนวนพระน้อย พื้นที่ก็น้อย คนเป็นเจ้าวาดต้องไปคิดงาน คิดงานให้มันเกิดขึ้น เมื่อมีงาน ก็ต้องมีคนเห็น เมื่อมีคนเห็นงานสำเร็จ ก็ต้องมีผลงาน เป็นเรื่องธรรมดา โบราณว่าพระมีมนต์ คนมีงาน พระมีมนต์คนมีงาน บางท่านก็บอกว่าพระมีมนต์คนมีเงินเจริญ ผมก็เปลี่ยนใหม่ว่าพระมีมนต์ คนมีงาน บริหารมีนโยบาย จะประสบความสำเร็จ พระมีมนต์นี่คืออะไร มนต์คือความรู้ นะความรู้ไม่ใช่ไว้นั่งสวดมนต์ นะ ท่านหมายความว่ามันตะคือสิ่งที่เราจะต้องท่องบนสาธยายให้เกิดปัญญา เรียกว่ามนต์ มนต์ในนี้คือความรู้นั่นแหละ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายผู้เป็นเจ้าวาดต้องมีความรู้ ถ้าไม่มีความรู้ก็ฝึกฝน นะความรู้เกิดจากอะไรเกิดจากการทำงานนี่แหละครับ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าโยคาเวชยเตภูริ แปลว่าปัญญาเกิดจากการประกอบ เกิดจากการประกอบหมายถึงทำงาน ปัญญาเกิดจากการทำงาน คนไหนมีความรู้เท่านี้แต่ทำงานขยันขันแข็งเพิ่มทักษะไป ก็เกิดความรู้ได้ ก็เกิดมนต์ได้ อีกประการหนึ่งคำว่ามนต์เนี่ยอาจจะหมายถึงการสวดมนต์ก็ได้ เออการสวดมนต์พระสวดมนต์ไม่ได้นี่ก็เสียหาย เช่นไปสวดมนต์ในบ้านในอะไรต่างๆนำสวดมนต์ก็ไม่ได้ ในฐานะเป็นเจ้าวาดนำสวดมนต์ก็ไม่ได้ มนต์ก็ลืมหน้าลืมหลังไม่ทบทวน เออ อันนี้ก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่จะเจริญ ในเบื้องต้นต้องฝึกฝนขนขวายหาความรู้ นะฝึกฝนขนขวายหาความรู้ คนมีงาน ถ้าคนไม่มีงานก็แสดงว่า หมดประสิทธิภาพในการทำงาน ถ้าคนมีงานก็แสดงว่าเขายังใช้งาน เหมือนท่านเจ้าวาดผู้ช่วยหรือรองเจ้าวาดนี่แหละรักษาการเนี่ย มีงาน ก็แสดงว่าท่านเจ้าคณะจังหวัดเห็นท่านมีความสามารถ จึงตั้งท่านเป็นเจ้าวาด แม้ว่าเจ้าเจ้าคณะจังหวัดก็หลายๆองค์ผ่านมา บางท่านเป็นเจ้าวาด ยี่สิบสามสิบ ปีมาแล้ว วัดพัฒนาไปโดยลำดับ